ไป สวัสดีพี่น้อง ไม่ได้พ่อหนาทั่วตากัน หลายมื้อ ยายลีคะ มีแต่เอวหลาย เอวหน้าเอวหลังเอวซ้ายเอวขวา เลยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้อง <laughs> คิดฮอดพี่น้องเด้เป็นจังไดเนาะพี่น้องให้เฮา คิดฮอดข่อยบ่ผู้เจ้า เจ้าคิดฮอดข่อยบ่พี่น้อง ยายนาลีก็คือเก่าล่ะจ้า ย่างคือเก่า <laughs> ชีวิตนี่มีแต่ย่าง โอ้ยย่างไปเทสโก้ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยหนาวก็หนาวเบิ่งอากาศบ้านข่อยโลด เย็นเยือก เย็นเยือกเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ใบไม้ก็โล่นแล้ว ต้นไม้ใบไม้ก็โล่นคงคนคนก็ร่วงโรย ใบไม้ก็ร่วงโรย พี่น้องจ้า ข่อยพาหมู่เจ้ามาเบิ่งกัน บรรยากาศไอแลนด์มื้อนี้ คักเนี่ยเอาพี่ลิลลี่เพิ่นว่าหยังนี่ โอ้ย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 เดี๋ยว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 ลิลลี่ wait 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 ลิลลี่ลิลลี่
ลิลลี่
ลิลลี่ ลิลลี่ stop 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 wait ก่อน wait ก่อน wait ว่ามีก่อน wait wait มึงเล่นทวนทวน สายสายเสือมันขาด พี่น้องไปแล้วน้ำก้นหมาโอ้ย หมาก่อยสายเสียมันขาดพูนะ มันขาดออกหมดเลยได้เดี๋ยวนี้ อันแม่มันนี่แม่ เดี๋ยวข้างเดียวพอรอ กันเสียหลุดก็คือหลุดเลยเด้หัน ตาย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  หาเลี้ยงติลิลลี่ wait wait มามีก่อน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียไปหลุดเสียไปหลุดเสียหมาไปหลุดพี่น้องจ๋า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ยายนาลีถ่ายคลิปไหมโอ้ยเลียน้ำก้นหมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่น้องจ๋ายายนาลีเลียนเลียนน้ำหมาเสียหมาข่อยมันหลุด ข่อยเลียนน้ำก้นมัน โอ้ยหนาว เบิ่งยายนาลีนุ่งรถพี่น้อง จากว่าอีหยังต่ออีหยังอุยุอัญญะอยู่ข่อย ปวดประสาท โอ้ยตายแล้วตายแล้วแล่นน้ำก้นหมาหมาหลุดแล่นออกถนนใหญ่ตายพอดีค่ะแต่ ฉายวิดีโอคลิปอยู่ เป็นยังไงพี่น้องสบายดีบ่มูเจ้าอะ มาต่อคือคลิปเบิ่งนึงหั่นล่ะจ้า ยายนาลีสิย่างไปโลตัสไปหาซื้อกล้วยซื้อผลไม้รากไม้ ย่างอีกแล้ว มื้อนี้ย่างแต่เช้า ตอนนี้ไอแลนด์จากโมงแล้ววันน้องปอ เอาสิบโมงแล้ว สิบโมงเช้า หาซื้อกล้วยมาไหว้ปู่ มาไหว้มาไหว้ปู่ ลาอันหมักสมลง เป็นยังไงเนาะไทเฮาพี่น้องถือเลขกันบ่มื้อนึงหั่น เจ็ดสามสามเจ็ดถือกันบ่พี่น้อง ยายนาลีถืออยู่ ถือสองร้อย ถือสองร้อยสามเจ็ดเจ็ดสามเลขไทย โอ้ยงวดนี้มื้อแลงนี่ก็ให้ถือเลขบ้านนี้เถอะเว้ย สิกลับเมืองไทยก็บ่ทัน มีงอกมีเงินอยู่ ให้รวยๆเนี่ยเป็นหยัง สิได้มีเงินกลับบ้านกลับซองหาแม่หาลูก บ่แม่นจมเด้นี่พี่น้องเทิงเว้าเทิงย่าง ลูกสาวก็ย่างเร็วๆ พาแล่นแต่นำหมา เมื่อย ข่อยกินอันนั้นพี่น้องเมื่อคืนก็บ่ได้นอนหมดคืนข่อยสิเว้าหนึ่งสู่ฟัง ข่อยกินไอ้คาปูชิโน่เมื่อคืนเนี่ยห้าทุ่ม กินคาปูชิโน่ห้าทุ่มข่อยบ่นอนหมดคืนตาข่อยค้าง จะมาฮอดหกโมงเช้าเบิ่งตาข่อยโลด เขียวปื้อๆบ่เป็นผัวตีแล้วนี่ ข่อยบ่ได้นอนตามันแข็งข่อยบ่เคยกินจักเที่ย ข่อยก็มากิน กินลองเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่นอนย่างอยู่หนอยู่หมดคืนแหม บ่รู้จักแนวสิเฮ็ดก็มาทำความสะอาดเช็ดนั่นเช็ดนี่ โอ้ย เพิ่นเมาเหล้ากันข่อยละเมาคาปูชิโน่ เงิดเจ้าของหลาย <laughs> ลูกน้องปอตื่นน้องปอว่าเอ้าอีแม่คือบ่นอนว่าซั่นมันนอนบ่หลับมันนอนตามันแข็งตาค้างน่ะ ข่อยบ่เคยกินจักเที่ยข่อยกินไหม โอ้ยคาปูชิโน่มันมันกาแฟบ่พี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งอัน เมื่อยบัดทีนี้บ่ได้หลับบ่ได้นอนนะ หายใจก็บ่อิ่ม เอ้า ทั้งเมื่อยทั้งหายใจบ่อิ่มหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักกูสิบ่ตายซะติซั่นดอก บัดทีนี้ข่อยสิจำไว้ข่อยสิบ่กินจักเที่ย คาปูชิโน่นี่ข่อยว่ามันมันเป็นนมเป็นอิหยังซั่นเดะข่อยบ่รู้ข่อยมาถามลูกลูกว่ามันก็กาแฟ อีหลีล่ะอีแม่มันก็กาแฟ คักๆนี่ล่ะว่าซั่นมันว่า โอ้ยยายนาลีบ่รู้เนาะ ว่าคะซื้อมันก็ม่วนม่วนเด้ คาปูชิโน่ว่าซั่น ว่ามัน <laughs> ว่ามันสิแซ่บสิหอมสิหวานซื้อม่วนแฮงเว้ยมันบ่แม่นว่ากาแฟสดเนาะ คาปูชิโน่เนาะมันว่าเนาะ ไปกินลองเบิ่งสิตัว พอกินแล้วล่ะว่า แผ่นดินแผ่นดินปิ้นอยู่วะเนี่ย แผ่นดินปิ้นนั่นแหล้วคนเมาอ่ะ ก็ก็สิย่างแต่เช้ามื้อนี้ข่อยเมาคาปูชิโน่เด้พี่น้องข่อยก็เลยบ่ย่าง <laughs> ย่างให้มันส่าง บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด เอ้ยก็ยังว่าบ่พู้นน่ะทางหลังข่อย หนาวก็หนาวเด้เบิ่งอากาศ มันครึ้มๆมันพี่น้องมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน อืม ยายนาลีก็สิฮอดโลตัสแล้วก็มาต่อจากคลิปหนึ่งหั่น พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีย่างนี่ก็คือเมาคาปูชิโน่ เออคลิปนี้คลิปยายนาลีเมาคาปูชิโน่ <laughs> โอเคจ้าขอให้ เอฟ ซี ของยายนาลี ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็น เศรษฐีเงินล้านเงินแสนร้อยล้านพันล้านเด้อจ้าสวัสดีจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ยายนาลีในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ ยายลีต่างแดนในเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย